สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับวิดีโอนี้ผมเอาข้อมูลเกี่ยวกับข้อสังเกตปมเนื้อเรื่องและ Easter Egg จาก Thor Love and Thunder มาเล่าสู่กันฟังครับ ข้อมูลทั้งหมดจะเป็นส่วนที่ผมจดทันนะครับ ฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไป ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ ทีนี้ก่อนจะไปกันแบบยาวๆ The Moof ก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับทั้ง Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทั้งเลนส์ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้ากับวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแรงทนทานเหมาะกับสายเกมเมอร์คุณผู้ชมที่อยากได้แว่นกรองแสงดีๆเท่ๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Ophtus นะครับที่สำคัญใช้ Code The Moof มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะและ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ gaming gear และก็อื่นๆอีกมากมายครับประจำเดือนกรกฎาคมนี้ทาง Advice ก็มาพร้อมกับแคมเปญช็อปทุกวันมันทั้งเดือนกับส่วนลดสูงสุดกว่า สองพันสามร้อย บาทส่งฟรีทั่วไทยคุณผู้ชมที่กำลังมองหาสินค้าไอทีก็แวะเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ Code ส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เรื่องราวของ Love and Thunder นั้นเปิดตัวด้วยการสูญเสียลูกสาวของกอ ดาวที่เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง อดอยากขาดอาหารก็ทำให้บุตรสาวต้องจบชีวิตลงในที่สุด บริบทแบบนี้ก็ถอดมาจาก comic ในช่วงที่มีการเล่าเกี่ยวกับต้นกำเนิดของกอครับ เพราะครอบครัวของเขาก็ต้องตายด้วยสาเหตุนี้ด้วยเหมือนกัน นอกจากนั้นต้นตอพลังของกอก็มาจากเนโครซอส ดาบดำที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสังหารเทพเจ้าโดยเฉพาะใน comic เนโครซอสถูกส่งต่อมาจากนาวพระเจ้าของซิบิโอตในตอนที่นาวกำลังต่อสู้กับเทพร่างสีทองจนตกลงมายังดาวของกอครับแต่ว่าคราวนี้ดูเหมือนว่าดาบจะเป็นคนเลือกเจ้านายเมื่อผู้ท้าทายพระเจ้าคนก่อนสังหารราภูไม่สำเร็จดาบที่ตกอยู่ไม่ไกลจึงมอบพลังให้กับกอจนทำให้เขาจบชีวิตเทพที่เขาบูชาลงในที่สุด แง่มุมของอาวุธที่มีชีวิตก็ถูกนำเสนอให้ชัดขึ้นตั้งแต่ตัวตนของเนโครซอสที่สื่อสารให้กอเดินทางไปจนได้เจอกับมัน สตอมเบรกเกอร์ที่ออกอาการขี้น้อยใจเมื่อทอได้เจอกับโยเนียอาวุธคู่กายที่เขาใช้มาโดยตลอดกำไลของกำมลาข่านจากมิสมาเวลที่พยายามชี้นำให้เธอตามหารถไฟกับการแสดงภาพในอดีตให้เห็นหรือว่าแม้แต่ดาบอีโบนีเบลดของเดนวิทแมนก็มีการสื่อสารออกมาด้วยคำพูดของเบลดที่แสดงโดยมาเฮอร์ชาลาอาลีผมจึงเชื่อว่าไอเทมทรงพลังเหล่านี้จะถูกเอามาเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องมากขึ้นในภาพยนตร์และก็ซีรีส์มาเวลต่อจากนี้อย่างแน่นอนครับ
Hey, there you are. Hey.
เลือดเทพเจ้านั้นถูกตีความให้เป็นสีทอง นอกจากนั้นความตายของเทพจะเป็นการค่อยๆสลายกลายเป็นอนู ถ้าผมฟังไม่ผิดเขาจะเรียกว่า Goldest Stardust นะครับ ซึ่งการสลายไปแบบนี้ก็เคยปรากฏชัดๆมาแล้วตอนที่ฟริก้าและโอดินจบชีวิตลงแล้วก็มุ่งสู่วาฮาร่านอกจากนั้นเมื่อพูดถึงฟริกในฉากย้อนอดีตนั้นโคตรเท่เลยครับ เพราะเธอแขวนทอไว้ด้านหน้าแล้วก็ออกรบไปด้วยกัน อีกทั้งฝีมือของฟริกก็เคยแสดงให้เห็นมาแล้วว่าเธอเองก็เป็นยอดนักรบนะครับ ในตอนที่ต่อสู้กับมาเลคิตบอสใหญ่ของ Dark Elf จาก Thor The Dark World Marvel Intro ก็เปลี่ยนรูปแบบเพลงใหม่ให้มีความเป็นร็อกมากขึ้น แต่ก็ยังคงทำนองเดิมเอาไว้ครับ นอกจากนั้นตั้งแต่ trailer ตัวแรกที่ทีมสร้างเลือกใช้เพลงของ Guns N' Roses มาใช้ ทั้ง Sweet Child O' Mine และก็ซีนที่ทอเปิดฉากสู้ร่วมกับทีม Guardian ก็ใช้เพลง Welcome to the Jungle นะครับ พอดูจบผมก็เลยเข้าใจนะครับว่าทำไมผู้กำกับเลือกเพลงจากวง Guns N' Roses เพราะถ้าดูจากชื่อ Guns สื่อถึงอาวุธ Roses กุหลาบที่สื่อถึงความรัก ก็เหมือนกับ Love and Thunder ที่สายฟ้าสื่อถึงการเป็นอาวุธของพระเอก กับ Love ก็คือความรักของทอนั่นเอง ทอในวัยหนุ่มเคยคบหากับ Wolf Woman พร้อมกับการปรากฏตัวของหมาป่าขนาดใหญ่ที่คล้ายๆกับเฟนเรียนะครับ ทั้งนี้ใน Marvel Comics ก็มีการหยิบเอาตัวละครที่สามารถแปลงร่างเป็นหมาป่ามาใช้ด้วยเช่นกัน เธอมีชื่อว่าแรนนี่ซินแคลร์ในสมญานาม Wolfsbane แรนนี่จัดอยู่ในกลุ่ม X-Men ที่มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ นอกจากนั้นถ้าพิจารณาจากฝั่งตำนานนอร์สนะครับ นอกจากเฟนเรียก็ยังมีสโคกับฮาติที่ยังถูกจัดเป็นหมาป่าที่มีความสำคัญกับเรื่องราว เพราะทั้งคู่คือคนที่กลืนกินพระอาทิตย์กับพระจันทร์ในอีเวนต์แร็กนาร็อกนั่นเอง ฉากเล่าประวัติของทอก็ยังมีส่วนที่พูดถึงการสูญเสียของพระเอกด้วย โดยเฉพาะความตายของคนในครอบครัวทั้งหมดนะครับ ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากกอเลยทว่าตัวเนื้อเรื่องก็นำเสนอทางเลือกที่แตกต่างกันของคนทั้งสอง โดยเฉพาะในตอนใกล้จบที่พระเอกยอมรับในการลาจาก ส่วนกอยังยึดติดกับการคืนชีพลูกสาว แต่ทว่าบทสรุปตัวเลือกของตัวละครทั้งหมดก็จะกลายเป็นรากฐานให้กับเรื่องราวในเฟสที่ ห้า อย่างแน่นอน Stormbreaker ถูกเอามาใช้เป็นพาหนะเหมือนกับไม้กวาดเวทมนต์อีกด้วยครับ ส่วนตัวผมคิดว่าการมีซีนแบบนั้นให้เห็นก็คงเป็นตัวสื่อว่า Stormbreaker ไม่ได้เป็นแค่อาวุธ แต่ว่าขวานสายฟ้ายังทำหน้าที่นำส่งพระเอกไปยังที่ต่างๆ เหมือนกับพ่อมดแม่มด ที่ใช้ไม้กวาดเวทมนต์เดินทางไปไหนมาไหน นอกจากนั้นโครงสร้างด้ามจับของ Stormbreaker ก็มาจากกรูทที่มีร่างเป็นต้นไม้อีกด้วยนั่นเอง ทอขว้าง Stormbreaker ออกไปเพื่อปลดปล่อยพลังสายฟ้าก็เป็น skill set ที่เคยใช้ให้เห็นมาแล้วใน Avengers Infinity War ซีนฉีกขาเพื่อหยุดรถของเอเลี่ยนฝั่งตรงข้ามก็เป็น Easter egg ไปยังท่าประจำตัวของฌอนคลอดแวนแดมอีกด้วยครับ อาการป่วยของเจนฟอสเตอร์ก็อ้างอิงมาจาก comic The Mighty Thor หลังจากที่เทพเจ้าสายฟ้าถูกพิจารณาว่าไม่คู่ควรอีกต่อไป โยเนียจึงมองหาผู้ครอบครองคนใหม่ และค้อนพลังเทพอันนี้ก็เลือกเจนฟอสเตอร์ครับ มันจึงทำให้หญิงสาวอยู่ในสภาวะปลอดโรคเมื่อกลายเป็น The Mighty Thor ทว่าอาการจะทรุดลงเหมือนเดิมเมื่อกลับร่างมนุษย์ อีกทั้งการสูบพลังชีวิตให้ร่างกายอ่อนแอลงเมื่อใช้ค้อนก็ตรงตาม comic เช่นกัน Easter egg เกี่ยวกับการป่วยของเจนยังระบุถึงมะเร็งระยะที่ สี่ ที่เทียบได้กับ Marvel Phase สี่ ที่หญิงสาวได้กลับมามีบทบาทอีกครั้งด้วยครับ ไอน์สไตน์โรเซนบริดจ์ถูกพูดถึงอีกครั้ง เมื่อเจนกำลังขยายความหนังสือของเธอให้คนไข้อีกคนได้ฟัง ไอน์สไตน์โรเซนบริดจ์ก็คือทฤษฎี wormhole ที่ถูกเอามาตีความสำหรับการเดินทางแบบร่นระยะทางในกาแล็กซี่ เจนฟอสเตอร์ ดาร์ซี่ และก็ดรเอริกเซลวิกพูดเอาไว้ในภาคแรกนะครับ และยังถูกเอามาใช้ให้เป็นรูปธรรมผ่านการรุกรานของชิโทรีใน Avenger ภาคแรกอีกด้วย นอกจากนั้นไอน์สไตน์โรเซนบริดจ์ก็เปรียบได้กับพลังของไบฟรอสต์ที่ชาวแอสการ์ดใช้เดินทางไปยังอาณาจักรต่างๆ
The lensing around these edges is characteristic of an Einstein-Rosen bridge. A what?
An Einstein-Rosen bridge is a theoretical connection between two different points of space-time.
It's a wormhole.
ถ้ามีเจนฟอสเตอร์ก็ต้องมีดาร์ซี่ลูอิสเพื่อนสนิทของเธอจากทอสองภาคแรกครับ ความสนิทของทั้งคู่ทำให้ดาร์ซี่รู้เรื่องอาการป่วยของเจน ทั้งนี้บทบาทของดาร์ซี่ยังไปปรากฏในวันด้าวิชั่นด้วย เนื่องจากหน่วยซอสต้องการคนที่มีความรู้เรื่องปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับมิติเวลาเข้าร่วมทีม ดาร์ซี่จึงเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญจากเหตุการณ์ในเวสต์วิลล์และผมคิดว่าตัวละครนี้กับดรเอริกน่าจะยังมีส่วนสำคัญใน เอ็ม ซี ยู ไปอีกพอสมควรเลยครับ แอสการ์ดกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเต็มตัว ทอนเบิร์กจึงแปรสภาพเป็นเหมือนเมืองใหม่ ประเทศเกิดใหม่บนโลกเลยก็ว่าได้ ทั้งนี้จำนวนผู้คนที่รอดชีวิตมาจากแร็กนาร็อกก็มีไม่มากนะครับ แอสการ์ดจึงยังเป็นช่วงที่เริ่มเติบโต อีกทั้งประชาชนที่ลี้ภัยเข้ามาที่นี่ ก็มาจากหลากหลายอาณาจักร สังเกตได้จากตอนที่เด็กๆบอกเผ่าพันธุ์ของตนเอง ในฉากเดียวกันเรายังได้เห็นเรือที่มีการออกแบบให้เหมือนเรือจากต้นตำรับของแอสการ์ดดั้งเดิมอีกด้วย ซีนละครเวทียังได้แมตต์เดมอนมาแสดงเป็นโลกิกับลุคเฮมเวิร์ดพี่ชายของคริสเฮมเวิร์ดมาแสดงเป็นทออีกครั้งทว่าบทเนื้อเรื่องที่พวกเขาแสดงนั้นเปลี่ยนเป็นเหตุการณ์ในช่วงต้นของทอแร็กนาร็อกเมื่อสองตัวเอกออกเดินทางตามหาพ่อของเขาโดยมีเฮล่าติดตามมาเจอเมื่อโอดินตายไปแล้ว อีกทั้งเรายังได้เห็นซีนเปลี่ยนเป็นชุดเดิมให้เข้ากับความเป็นละครเวทีอีกด้วยแมตต์เดมอนกับลุคเฮมเวิร์ดกลับมาปรากฏตัวอีกรอบในห้องประชุมนะครับเมื่อประชาชนแตกตื่นกับการบุกโจมตีของกอด้วยครับ Giant Goat แพะกรี๊ดแตกก็สร้างสีสันสร้างความฮาให้กับเรื่องมากๆ ทอได้แพะสองตัวมาจากคิงยาคารที่เข้าไปช่วยเอาไว้ ราชาเหมือนจะหงุดหงิดนะครับที่เทพเจ้าสายฟ้าทำลายวิหารที่พวกเขาเคารพบูชาโดยไม่ตั้งใจ ก็เลยให้แพะมาเป็นการตอบแทน ทั้งนี้การกรี๊ดในช่วงหลังของเจ้าแพะสองตัวก็เริ่มมีความเป็นชาวร็อกมากขึ้น คุณผู้ชมที่ได้ดูแล้วก็จะพอนึกออกว่าเป็นซีนไหน ผมก็เลยเข้าใจแล้วครับว่าทำไมเขาถึงใส่แพะเข้ามา เพราะนอกจากจะร้องเอาฮาสองแพะยังร้องเอาร็อกด้วย ทอต้องอำลาทีมการเดียนเพราะรับรู้ถึงเหตุการณ์สังหารเทพเจ้าครับ จากภาพที่ตรวจสอบเจอนอกจากจะเห็นซิฟที่ต้องการความช่วยเหลือ เรายังได้เห็นภาพเทพเจ้าถูกสังหารและแขวนเอาไว้ ซึ่งก็จะเป็นภาพที่มาจาก comic เลยครับ จากนั้นทอก็เดินทางไปช่วยซิฟที่ดาวของฟอริกาเดอะเมฮิมอสซีนนี้เป็นภาพที่ถอดแบบมาจาก comic เช่นกัน ซึ่งฟอริกานั้นเป็นเพื่อนกับทอมาก่อนทว่าการหายตัวไปกว่า ห้าร้อย ปีก็ทำให้พระเอกสงสัยว่าฟอริกาจะตกเป็นเหยื่อของกอนะครับ ทอใน comic จึงไปตรวจสอบดูก็พบว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ ข้อสังเกตในหนังก็คือเราจะเห็น Golden Stardust ที่ลอยออกไปจากร่างของฟอริกาเพื่อบ่งบอกความเป็น god ของเขาด้วย ซิฟที่เจอก็ได้รับบาดเจ็บจนต้องเสียแขนซ้ายไปครับ ทว่าเธอก็รอดกลับมายังแอสการ์ดจนได้ นั่นทำให้เธอเป็นเพื่อนเก่าจากภาคแรกแค่คนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ และเลดี้ซิฟยังมีบทบาทในการฝึกฝนวิชาการต่อสู้ให้กับแอสการ์เดียน Next Gen อีกด้วยเกร็ดความรู้เพิ่มเติมก็คือตัวละครในฝั่งเทพเอเชียจากตำนานนอร์สที่มีระบุว่าแขนขาดก็คือเทียครับ ซึ่งเทียแขนขาดด้วยฝีมือของเฟนเรียบุตรแห่งโลกินั่นเอง ก็บุกโจมตีนิวแอสการ์ดด้วยพลัง Shadow Power ของเขา ยิ่งเต็มไปด้วยความมืดพลังของกอก็ยิ่งทรงพลัง นั่นทำให้กอก็เป็นตัวร้ายคนที่สี่จากทอทั้งสี่ภาคที่มีบริบทที่คล้ายกับวายร้ายจากภาคที่ผ่านๆมา ทอภาคแรกนั้นมีลาฟี่ยักษ์น้ำแข็งจากโยรันไฮม์ที่เป็นอาณาจักรอันหนาวเหน็บและมืดมิด ทอ Dark World นั้นมีศัตรูเป็นมาลาคิตแห่ง Dark Elf ผู้ที่ต้องการใช้อีเทอร์ทำให้อาณาจักรทั้งเก้าตกอยู่ในความมืด หรือว่าภาคสามก็มีเฮล่า God of Death ที่มาจากเฮลไฮม์แดนนรกแห่งความมืดเช่นกัน ทอกับเจนได้เจอกันอีกครั้งในรอบ แปด ปีครับ เรื่องราวได้เล่าย้อนอดีตไปในช่วงที่ทั้งสองคบหากันพร้อมกับเหตุผลที่ต่างตีตัวออกห่าง เหตุผลก็เพราะว่าพวกเขากลัวการสูญเสียครับ เนื่องจากต่างรู้ว่าเจนที่เป็นมนุษย์นั้นมีอายุขัยที่น้อยกว่า ยังไงยังไงพวกเขาก็จะต้องจากกันอยู่ดี ซึ่งโอดินก็เคยเตือนเรื่องนี้เอาไว้แล้ว
She is mortal. Illness is their defining trait. She does not belong here in Asgard any more than a goat belongs at a banquet table.
จากคนที่รักกันมากแต่ความกลัวที่จะต้องเสียใจ พวกเขาก็เลยเป็นคนบ้างานกันทั้งคู่นะครับ สุดท้ายก็เลยเลิกรากันในที่สุด ซึ่งช่วงที่เลิกก็จะเกิดขึ้นก่อนทอแร็กนาร็อกนะครับ ทอไม่ได้เจอกับเจนอีกเลย เพราะว่าเธอเองก็ตกเป็นเหยื่อของ The Blip หลังจากนั้น
Sorry to hear that Jane dumped you.
She didn't dump me, you know. I dumped her. It's a mutual dumping.
ซีนย้อนอดีตยังเฉลยเรื่องค้อนด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วทอได้ร่ายเวทมนต์ Enchant Magic ลงไปโดยไม่รู้ตัว เขาบอกให้โยเนียปกป้องเจน และมันอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เจนได้กลายเป็น The Mighty Thor ในเวลาต่อมา นอกจากนั้นการร่ายพลังของทอให้กับคนอื่นยังปรากฏในซีนไคลแม็กซ์เมื่อเด็กๆทุกคนต่างได้รับพลังเทพเจ้าสายฟ้าแบบชั่วคราวอีกด้วยภาพบนไวท์บอร์ดที่มิกเป็นคนวาดจากใน trailer กับในตัวหนังจริงๆก็ไม่เหมือนกันครับ ในหนังจะเป็นภาพวาดสัตว์ต่างๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่คือมันมีรูปในนั้นเยอะมาก ซึ่งต่างจากใน trailer อันนี้ที่เป็นข้อความผสมอยู่ด้วย แอ็กเซลบุตรแห่งไฮมดาลก็จัดว่าเป็นตัวละครที่โดดเด่นที่สุดในหมู่เด็กๆเลยก็ว่าได้ เขาได้รับพลังดวงตาแบบเดียวกับพ่อ และนั้นทำให้ทอสามารถมองเห็นสถานการณ์ตรงหน้า โดยการเชื่อมจิตกับแอ็กเซลแบบเดียวกับที่เขาเคยทำมาแล้วใน Thor Ragnarok ตอนนั้นทอที่ติดอยู่ในซักคาต้องการรู้สถานการณ์ในแอสการ์ด เขาก็เลยสื่อสารกับไฮมดาวจนได้เห็นว่าณปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นบ้าง วาฮาร่าไม่ได้เป็นที่เชื่อถือของเด็กๆในนิวแอสการ์ดอีกต่อไป บริบทอันนี้ผมว่ามันสะท้อนยุคสมัยในปัจจุบันได้ดีเลยครับ เมื่อโลกเปลี่ยนแปลง สังคมก้าวไปข้างหน้า ความเชื่อเดิมๆก็เปลี่ยนแปลงไปตามเจเนอเรชันใหม่ๆ แต่ถ้าว่าในตอนท้ายสุดก็ดูเหมือนว่าวาฮาร่านั้นถูกเอามาใช้ใน เอ็ม ซี ยู จนได้ครับ ก่อนจะทรงพลังเมื่ออยู่ในมิติแห่งเงามืดหรือว่า Shadow Realm ก็เหมือนกับทอและเฮล่าที่จะแกร่งขึ้นมาอยู่ในแอสการ์ด โดยเฉพาะเฮล่าที่สามารถดึงพลังมาเพิ่มให้กับตัวเองได้เรื่อยๆ วิธีที่จะเอาชนะเธอจึงจำเป็นจะต้องปลดปล่อยเซอร์เทอร์ให้ออกมาทำลายแอสการ์ด การดึงพลังจากมิติของตัวเองมาใช้ก็เหมือนกับ New Dimension จากมิสมาเวลและกระบวนการใช้เวทมนต์ของเหล่าจอมเวทนั่นเองครับ
What are we thinking?
I'm thinking it too.
Thinking what?
Omnipotent City.
Omnipotent City.
Omnipotent City คือที่ที่กลุ่มตัวเอกต้องการไปขอความช่วยเหลือ ซึ่งคำอธิบายเกี่ยวกับเมืองเทพแห่งนี้ ผมขอตัดมาจากวิดีโอวิเคราะห์ trailer ตอนที่แล้วที่อธิบายไว้ตามนี้เลยครับ สถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านปีก่อน หลังจากสงครามครั้งแรกระหว่างเทพเจ้าได้ยุติลง ก้อนหินแห่งการสรรสร้าง เถ้าถ่านจากเพลิง ก่อเกิดเป็นดวงดาวในปฐมกาลมากมาย Omnipotent City ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่า The Lord of the Dawn และ Elder God กลุ่มแรก เพื่อให้ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เหล่าผู้เป็นอมตะจากทั่วทุกหนแห่งจะได้รับการต้อนรับ เมืองเหล่านี้คือสัญลักษณ์ของสนธิสัญญาที่ลงนามร่วมกันว่า พวกเราเหล่าเทพจะปกป้องชีวิตนับล้านล้านคนทั่วทั้งจักรวาล ที่นี่คือที่ที่เทพจะได้แต่งงานและเคียงคู่ โลกมากมายจะเกิดขึ้นและเป็นที่แห่งการแลกเปลี่ยน สภาศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทพถูกก่อตั้งขึ้นที่นี่ พร้อมกับตลาดการค้าในยุคแรกเริ่ม และก็หอแห่งการรอบรู้หรือว่า The Hall of All Knowing Omnipotent City เปรียบได้กับอัญมณีบนมงกุฎแห่งเอกภพที่มีขนาดเท่าดวงจันทร์ ที่นี่เป็นศูนย์กลางของ Infinity ที่ซึ่งเป็นสวรรค์บนสวรรค์ และคนธรรมดานั้นไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในเรื่องยังมีการเอ่ยถึงเทพเจ้าขึ้นมาหลายชื่อเลยนะครับ แต่เท่าที่ผมจดทันและเท่าที่เห็นก็จะมีรา เทพเจ้าองค์แรกแห่งเอนิแอด ซุส เทพเจ้ามังกร เทพเจ้าที่ลักษณะเป็นตากลมโต เทพแห่งขนมจีบ เซเลเชียลส์ บาสแห่งวากันดา เฮอร์คิวลิส และก็อีกชื่อหนึ่งจดไม่ทันและก็ฟังไม่ชัดมากนะครับ แต่ผมคุ้นๆว่าอาจจะเป็นโคโยชาวคี เทพแห่งจันทราที่เคยถูกพูดถึงในมูนไนท์จากฉากนี้เลย
The statue of Coyolxauhqui, lunar god of the Aztecs.
ถังเบียร์ยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับวาลคิเรียนะครับ เธอบอกให้คนขนขึ้นเรือไปด้วย เพราะหญิงสาวนั้นเป็นสาย drink มาตั้งแต่ที่ใช้ชีวิตในซักคาแล้วเลยครับ อีเลนฟอสเตอร์เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตั้งแต่ที่เจนอายุได้ เก้า ขวบ ประวัติอันนี้ก็อ้างอิงมาจาก comic โดยตรง ทว่าคำสอนของแม่ก่อนจากไปก็คือ never stop fighting หญิงสาวจึงได้จิตวิญญาณของนักสู้ติดตัวมา และมันยังสะท้อนไปถึงฉากสู้ในช่วงไคลแม็กซ์ด้วยนะครับ ที่เธอไม่สนว่าตนเองจะเป็นยังไง แต่ขอให้ได้ช่วยเหลือเด็กๆและทอในศึกตัดสิน โยเนียและสตอมเบรเกอร์ต่างถูกสร้างขึ้นมาจากใจกลางของดวงดาวที่ลาลับ ก็เป็นนิยามของอาวุธที่โอดินเคยพูดเอาไว้ในทอภาคแรก นอกจากนั้นถ้าพิจารณาในมุมของอาวุธระดับเทพเจ้า Thor Love and Thunder ก็นำเสนอออกมาแล้ว สี่ ชิ้น ได้แก่โยเนีย สตอมเบรเกอร์ Lightning Bolt ของซุส และก็ Necrosword
So long entrusted with the mighty hammer Mjolnir, forged in the heart of a dying star.
ทริคในการปลอมตัวของทอก็ยังใช้การเอาผ้าคลุมมาปิดบังตัวเองเหมือนในทอแร็กนาร็อกนะครับ แต่ว่าท้ายสุดพวกเขาก็เลือกใช้การเปลี่ยนชุดตามไอเดียของวาลคิรี คำร้องขอกองทัพ God Army เพื่อกำราบกอนั้นไม่ได้รับการตอบสนองจากซุส เพราะราชาแห่งเทพกรีกนั้นมองว่าพวกเขานั้นปลอดภัยดีอยู่แล้วที่จะซ่อนตัวที่ Omnipotent City และการจะออกไปจัดการกับผู้ที่ถือครองดาบเนโครซอสที่ใช้สังหารเทพได้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ ในขณะเดียวกันนะครับเรายังได้เห็นแง่มุมความคิดเห็นจากซุสด้วย ทั้งประโยคที่พูดถึงการรวบรวมวิญญาณของเหล่าผู้ที่นับถือพวกเขา หรือว่าการปัดภาระให้เทพเจ้าแต่ละคนต้องดูแลพื้นที่กับคนของตนเอง เทพตนอื่นจะไม่ไปยุ่ง การแสดงออกแบบนั้นทำให้ทอผิดหวังในตัวของซุสที่เขานับถือเป็นไอดอลมานาน เทพแห่งทันเดอร์กับเทพแห่งไลท์นิ่งจึงต่อสู้กันในที่สุด ในขณะเดียวกันเรายังได้เห็นรอยสักที่ทออุทิศให้กับโลกิในตอนที่เขาโดนปลดเสื้อผ้าอีกด้วย คอกถูกโจมตีจนร่างแหลกแต่ก็ยังเหลือส่วนศีรษะเอาไว้ ก็ชวนให้ผมคิดถึงมีเมียจาก God of War เหมือนกันนะครับ เพราะมีเมียที่เป็นที่ปรึกษาให้กับเครโทสก็เหลือแค่ศีรษะเช่นกัน Space Dolphin ปรากฏให้ทอและเจนได้เห็น ขณะที่กำลังเดินทางไปยัง Shadow Realm ครับ ทั้งนี้ Space Dolphin เท่าที่ผมค้นดูไม่เจอใน Marvel Comic เลยครับ แต่โลมาอวกาศนั้นเคยปรากฏใน ดี ซี Comic แทน ซึ่ง Space Dolphin นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาระดับสูง และสามารถสื่อสารกันด้วยพลังจิต พวกเขาจะมีบทบาทในเรื่องราวของ Aquaman ครับ ปมในอดีตของวาลคิรีก็ถูกเฉลยจนได้นะครับว่าที่เธอหันหลังให้กับแอสการ์ดไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็เพราะว่าคนรักของเธอก็เป็นหนึ่งในวาลคิรีที่ถูกเฮล่าสังหาร ตอนนั้นเธอก็อ้อนวอนต่อเทพเจ้าให้มาช่วยเหลือ แต่ก็ไร้วี่แววของโอดินและเทพตนอื่นๆ ไบฟรอสคือกุญแจสู่ Eternity ก็พูดได้ว่าชัดเจนแล้วละครับกับการปรากฏตัวของ Eternity นิยามของ Eternity ก็คือตัวตนของ Marvel Universe ที่ปรากฏเป็นรูปร่างขึ้นมา ผู้ได้เห็นภาพในอีกมุมมองหนึ่งก็คือ องค์ประกอบทั้งหมดของหนึ่งไทม์ไลน์จะแสดงรูปแบบตัวตนออกมาเป็นร่างของ Eternity ฉะนั้น Multiverse ที่มีไทม์ไลน์ด้วยกันมากมายก็จะประกอบรวมกันจาก Eternity หลายๆตน ประกอบรวมกันเป็น Eternity ที่เป็นภาพรวมทั้งหมดของ Multiverse หรือถ้าพูดแบบชาว Hunter Hunter ก็ต้องยกตัวอย่าง Proof นะครับ องครักษ์แห่งราชาคิเมราที่แยกร่างตัวเองได้ Proof ร่างเต็มก็คือ Eternity ในสเกลของ Multiverse ก็จะเป็นร่างใหญ่สุด แต่เมื่อ Proof แบ่งเป็นร่างย่อยๆ เขาแต่ละคนก็คือ Eternity ของหนึ่งไทม์ไลน์ที่เป็นส่วนหนึ่งของ Multiverse นั่นเอง จากโบราณสถานที่อยู่หน้าใจกลางของจักรวาลคือที่สถิตของ Eternity และกุญแจที่จะเปิดประตูบานนี้ก็คือพลังไบฟรอสจาก Stormbreaker กระทั่งเมื่อทำสำเร็จนะครับกอก็ได้พบ Eternity เพื่อขอพรให้ลูกของเขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ประเด็นก็คือใน comic Eternity ก็มีการถูกตีความว่าสามารถให้กำเนิดลูกๆขึ้นมาหลายตนเช่นกัน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย Empathy ที่หมายถึงความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น Eulogy การสรรเสริญ Expediency ความได้เปรียบความเหมาะสมนะครับ หรือว่าจะเป็น Entropy Epiphany Enmity และ Eon ทั้งหมดล้วนเป็น Cosmic Entity ที่เป็นรากฐานให้กับมิติไทม์ไลน์นั้นๆนะครับ ความน่าสนใจก็คือแล้วบุตรสาวของกอที่กำเนิดจาก Eternity จะเป็น Cosmic Entity แบบไหน เท่าที่ผมหาข้อมูลเจอเท่าที่มีตอนนี้นะครับเขาบอกว่าลูกของกอนั้นถูกตั้งชื่อว่า Love หรือว่าความรักตามชื่อภาคเลยครับ ข้อมูลยังบอกอีกว่านักแสดงที่มารับบท Love คนนี้จริงๆแล้วก็คืออินเดีย ลูกสาวแท้ๆของคริสเฮมเวิร์ธนะครับ อีกทั้งลูกชายของคริสก็ยังมารับบทเป็นเขาในซีนที่เป็นทอวัยเด็กด้วย ฉะนั้น Love ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นตัวแปรสำคัญให้กับ Marvel Phase ต่อไปแน่นอนครับ เจนฟอสเตอร์สลายไปในรูปแบบเดียวกับเทพเจ้า และการตายในสนามรบก็ทำให้เธอได้รับการต้อนรับในวาฮาร่า ผมยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเจนจะกลับมาอีกไหม แต่คิดว่าเป็นไปได้สูงครับ เพราะว่าบริบทของวาฮาร่าในตำนานนอร์สคือสวรรค์บนสวรรค์ที่โอดินอ้าแขนรับนักรบอันทรงเกียรติ เพื่อร่วมศึกกับพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายโดยเฉพาะศึกแร็กนาร็อก ทั้งนี้เจนฟอสเตอร์ใน comic นั้นตายลงในที่สุดนะครับ แต่ก็ได้รับพลังจากทอ แปรเปลี่ยนให้เธอเป็นวาลคิรีซึ่งก็จะสอดรับกับสถานการณ์ในตอนจบพอดี เนื่องจากวาลคิรีคือกลุ่มนักรบคนสำคัญที่จะร่วมสงครามไปกับโอดิน แต่ว่าสงครามในครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ตามแบบฉบับของ Norse Mythology ครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นสงครามระหว่างเทพเจ้าที่หวนคืนกลับมาอีกครั้ง เพราะซุสก็ย้ำจุดยืนของเขาชัดเจนว่า มนุษย์จะต้องหวาดกลัวเทพเจ้า พร้อมกับส่งเฮอร์คิวลิสไปต่อกรกับทอ ตามแบบฉบับใน comic เลยนั่นเอง ข้อมูลทั้งหมดในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกทีว่าผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนไปผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ เอาเลยครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Dum ba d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 um dum ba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  dum dum ba dum ba dum.
Ba-dum, ba-dum, dum, ba-dum, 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 dum, dum, ba.